สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Cities Skylines ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปนานมาก เราก็กลับมาเล่นเกมนี้แล้วนะคะ โอเค เราบอกว่าใน EP ที่แล้วน่าจะบอกว่าให้พัฒนาเมืองไปอย่างพื้นที่อุตสาหกรรมก็คือทำพื้นที่อุตสาหกรรมใหม่ การเกษตรเนาะจำได้แล้ว น่าจะเป็นการเกษตร โอเค เดี๋ยวต่อถนนนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาทำบริเวณตรงนี้นะคะ การเกษตร ห้ามทำใกล้กันเนาะ ถ้าทำใกล้กันมันแบบมลภาวะอะนะ ถ้าทำกับพื้นที่อุตสาหกรรมธรรมดามันจะแบบเป็นมลภาวะนะคะ มลพิษประมาณนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวทำสักเล็กน้อยดีไหม หรือว่าทำเยอะๆเลย แต่ว่าตอนนี้เขาต้องการพื้นที่อุตสาหกรรมเยอะอยู่นะคะ ดังนั้นเราก็ทำเยอะๆไปเลยดีไหม ดีแหละ โอเค งั้นแถบนี้ทั้งหมดเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 30,000 ดังนั้นทำได้แน่นอนค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการเป็นอันนี้สร้างโซนก่อนเนาะขั้นแรกเนาะ ต้องสร้างโซนก่อนจ้า โอเค สร้างโซนแล้วก็ใส่โซนเป็นการเกษตรเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาสร้างเป็น อันนี้คืออะไรอะอาคารบริหารจัดการฟาร์มเนาะ ต้องสร้างก่อน ถ้าเราไม่สร้างเขาก็จะ ไม่สามารถสร้างอันอื่นได้เนาะ โอเค เรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็ได้เป็น โรงเก็บผลผลิตเนาะ แล้วก็เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ ไร่ ได้ข้าวโพด ต้นแอปเปิลอะไรแบบเนี้ย โอเค ไร่ข้าวโพดขนาดเล็ก สร้างไปสัก3 แล้วก็ไร่ต้นแอปเปิลขนาดเล็ก โอเค ต้องลากน้ำไปนะคะ เขาอยากได้น้ำ แล้วก็ไฟฟ้าเนาะ โอเค ลากไป ไฟฟ้า ตอนนี้ไฟฟ้าเพียงพออยู่นะคะ ลากจากตรงนี้ไป ที่จริงเอาไปต่อตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวทำเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมปกติให้เขา ปกตินี่ก็คือเป็นอุตสาหกรรมแบบ ยังไงอะเป็นฟาร์ม เป็นไร่ข้าวโพด เป็น ข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลีประมาณนี้เนาะ เราคลิกเข้าไปเขาก็จะแบบมีประเภทให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาเป็นเรือนกระจก ถ้าเรือนกระจกนี้ก็จะแบบเก็บผลผลิตได้เยอะขึ้นนะคะ จะมีข้าวสาลีมันฝรั่งฝ้าย แล้วก็ข้าวโพดเนาะ ดังนั้นเราเปลี่ยนเป็นข้าวสาลีสักหนึ่ง อย่างละหนึ่ง แล้วก็ฝ้าย แล้วก็ข้าวโพด โอเค นี่ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมธรรมดาที่เรามาคลิกตรงนี้นะคะ นี่ เขาก็จะ เป็นอุตสาหกรรมที่ ไม่ใช่ฟาร์มแบบนี้เนาะ แต่ก็สามารถส่งออกไปได้นะ เก็บไว้ที่คลังได้นะคะ ตรงนี้นะ ประมาณนั้น ตามที่เราคิดนะ ตามที่เราคิดว่า ตามความเข้าใจของเราอะ โอเค อันนี้เป็นคล้ายๆยุ้งฉางเนาะ ก็ที่เก็บผลผลิตนั่นแหละ แต่ยังเป็นขนาดเล็กอยู่ ต้องมาสร้างที่มุมๆหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถต้องติดค่ะ ติดแน่นอน เขาจะเอามาเก็บ โอเคเงินหมดแล้ว นี่ เป็นเหมือนแท้งน้ำแต่ไม่ใช่แท้งน้ำ อู้ได้สวยมากเลยอะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เขาไหม สักนิดนึงแถวเนี้ย บริเวณแถวนี้เนาะ มีบ้านอยู่อะไรแบบนี้ ทำซอยเข้าไปด้วย ซอยเข้าไป เป็นซอยเล็กๆ ชุมชนเล็กๆนะคะ เป็นทางแบบไหนดี อุ้ยอันนี้ทางสวย โอเค ทางแบบถนนหญ้าอะไรแบบเนี้ย อ่ะ โอเค โหหลังใหญ่อยู่นะเนี่ย โอเคค่ะ เราพอที่จะทำเป็น ฟาร์มเลี้ยงวัวได้ยังอะ ฟาร์มปศุสัตว์เนาะ ทำได้แล้ว ทุ่งเลี้ยงปศุสัตว์ขนาดเล็ก เล็กแล้วเหรอเนี่ย คนงานไม่เพียงพอด้วยอะ โอเค ทำสักหนึ่ง เพราะว่าไม่มีเงินค่ะ คนงานไม่เพียงพอ เดี๋ยวทำถนนเชื่อมตรงนี้ดีกว่า โอ้ขยะ ขยะจากขยะขยะ รถเก็บขยะน้อยเกินไปเหรอ อ๋อที่เก็บขยะเราน่าจะมีแค่ที่เดียวเนาะ ใช่ไหม ที่เดียวจริงๆด้วยขยะเต็ม สร้างอีกสร้างอีก เดี๋ยวปรับงบประมาณเกี่ยวกับขยะดีกว่า โอเคมาเยอะๆเลยลูก เราจะสร้างเป็นตรงนี้เพิ่มดีไหม อุตสาหกรรม แต่ว่าพนักงานไม่เพียงพอดิ ดังนั้นสร้างบ้านให้เขาดีกว่า เป็นโซนแถบนี้นะคะ เขาถึงจะมาเร็วๆหน่อย เขาถึงจะไม่ได้ขับรถ เขาถึงจะเดินได้เนาะ เดินได้สะดวกอะไรแบบเนี้ย เดินมาถึงที่ทำงานเลย เอาร้านค้าให้เขาด้วยสักนิดนึง ตอนนี้มีเงิน 8,000 นะคะ เราควรที่จะ สุสานเหรอ สร้างสุสานดีไหม โอเค อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ เราได้โซนชุมชนหนาแน่นด้วยเนาะ ดี ฉันต้องการอันนี้ ฉันรอมานานแล้ว เราจะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนสิเราสร้างเลยก็แล้วกัน ทางนี้ถนนเข้าเนาะ โอเค โซนชุมชนหนาแน่น อันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบที่เขาสร้างตึกอะไรประมาณนี้นะคะ ทางนี้ก็เป็นชุมชนธรรมดาเนาะ อันนี้ติดถนนใหญ่ๆหน่อย ก็จะสร้างเป็นโซนชุมชนหนาแน่นเนาะ โซนการค้าความหนาแน่นสูง สร้างนี่มาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ ปรับสปีดคูณ3ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีเงิน 50,000 แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะ ไปทำพื้นที่อุตสาหกรรมการเกษตรต่อ มีอะไรให้ซื้อบ้างไหมอ่ะ ดูผิดที่เมื่อกี้เนี่ย ยังไม่ได้เนาะ อันนี้ต้อง อ๋อ ต้องเลเวล2ก่อน อันนี้แค่ดาวเดียวอยู่นะคะ เนี่ย ดาวเดียวอยู่ เดี๋ยวเราจะทำปศุสัตว์เพิ่มดีกว่า โอเค ไร่ต้นแอปเปิลขนาดเล็ก เอาดีไหม เอามาอีก อ่ะ โอเค แค่นี้น่าจะพอ เปลี่ยนเป็นลูกแพรกับส้ม แล้วก็ เรือนกระจกสักนิดนึง โอเค โอเค นี่นะคะ เราก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เป็นเรือนกระจกเขาก็จะ อัตราการผลิตที่เยอะกว่านะคะ 4,800 ต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4,100 อ่ะ ก็จะเยอะกว่าพวกนี้นะคะ โอเค เอ้า ทำไมอันนี้ 4,800 อ๋อ 4,800 เพราะว่าเขาอยู่ที่ เกี่ยวกับอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นโซนเพาะปลูกเนาะ ก็คือพื้นที่สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ โอเค ขอแสดงความยินดีด้วย เราได้2ดาวแล้วเนาะ ก็จะมีโรงโม่แป้งมา โรงเบเกอรี่นะคะ อาคารที่พักพนักงานโรงเลี้ยงสัตว์ แล้วก็โรงนาขนาดเล็กเนาะ ได้มา เพราะเราได้2ดาวแล้ว ดังนั้นฉันจะ เอาเป็นโรงโม่แป้งดีกว่า 15,000 โอเค อันนี้เป็นโรงเลี้ยงสัตว์ ตอนนี้เงินเหลือ 40,000 นะคะ โรงนาขนาดเล็กก็ใช้ในการเก็บพืชผลเนาะ เดี๋ยวมาสร้างตรงไหนดีเนาะ โอเค สร้างใกล้ใกล้กันเลยตรงนี้ อ่ะ ก็จะมีโรงงานเบเกอรี่ใช่ไหม อาคารที่พักพนักงานของฟาร์ม เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เงินเหลือ 20,000 ไปดูโรงงานเบเกอรี่ นี่ลานเก็บสินค้า โอเค โรงงานเบเกอรี่ก็จะ มีเนื้อแล้วก็พืชนะคะ แล้วก็แป้งเนาะ ดังนั้นเราสามารถสร้างได้นะคะ เพราะว่าเรามีของครบเนาะ มาสร้างตรงนี้ได้ไหม โอ้ เขาจะรำคาญ ชุมชนเขาจะรำคาญ โอเค สร้างตรงนี้ เงินเหลือ 20,000 ต้องสร้างสถานีดับเพลิงให้เขาด้วยนะ เอาจริงละ 60,000 เลยเหรอ สถานีดับเพลิงขนาดใหญ่เนี่ย กู้เงินได้ไหม กู้เงินได้มา 20,000 ก็จะเป็น 40,000 โอเค งั้นเอาเป็นขนาดเล็กก็ได้ ขนาดเล็กจะอยู่ที่ 12,000 เนาะ อ่ะ สร้างไป ฮะ น้ำไม่เพียงพอเหรอ ขอโทษ ขอโทษ ลืมสร้างน้ำให้ ขอโทษค่ะ โอเค เขาบอกว่าเขาต้องการตำรวจ แล้วก็ที่เก็บขยะ รถเก็บขยะ ก็คือไม่พอนะ ตอนนี้ เก็บขยะ ขยะเต็มอีกไหม ก็ยังไม่เต็มนี่ โอเค งั้นสร้าง แต่ถ้าจะเอาแบบคุ้มๆก็โรงกำจัดขยะนะคะ ก็จะคุ้มหน่อย ได้ทั้งไฟฟ้าด้วยใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ เผามัน โอเค เผามันแล้วจะทำให้เป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ก็คุ้มอยู่นะ 30,000 เดี๋ยวเก็บเงินอีกสักนิดนึง เขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่การเกษตรเพิ่มใช่ไหม ดังนั้นเราก็สร้างให้เขาเป็น ตรงนี้เลยแล้วกัน การเกษตรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ไม่มีมลภาวะ ดังนั้นเราสามารถสร้างในเขตชุมชนได้เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นมลภาวะ ดังนั้นเราไม่สามารถสร้างได้นะคะ ถึงสร้างได้ แต่ประชาชนก็จะป่วยเนาะ โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โรงกำจัดขยะ โอเค สร้างหนึ่ง น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย ลืมมาดูนะคะ ทางเข้าเมือง ยังไม่ติดเนาะ รถยังไม่ติด โอเคอยู่ ถ้ารถติดเมื่อไหร่ แล้วก็จะเปลี่ยนถนนเมื่อนั้นนะคะ เขาเป็นอะไรอะ ประชาชนป่วยเพราะมลพิษ ฮะ มลพิษอะไรอะ เฮ้ย โดนมลพิษอะไรอะ อยากรู้ ทางน้ำเหรอ ก็ไม่มีนี่ มลพิษทางเสียงป่ะ น่าจะโดนมลพิษทางเสียงนะดูทรงละ อ๋อ มลพิษตรงนี้เปล่า น่าจะใช่ แล้วก็มลพิษตรงเสียงตรงนี้ด้วยเนาะ น่าจะใช่แหละ ตอนนี้มีเงิน 54,000 โอเค ดังนั้นเราจะมาสร้างเป็น อันนี้เพิ่มเนาะ เกี่ยวกับการเกษตรต่อ โอเค ถึงระดับ3แล้ว โรงผลิตเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลัง โรงรีดนมแล้วก็ไร่ข้าวโพดขนาดกลางนะคะ ก็ต้นแอปเปิลขนาดกลางเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องดื่มชูกำลังกัน กี่บาทนะ มีอะไรบ้าง เฮ้ย ทำด้วยกระจกด้วยเหรอ อ๋อ ก็จะเป็นกระป๋องแก้วอะไรแบบนี้เนาะ กระป๋องแก้วนี้ได้มาจากไหนเนี่ย น่าจะเป็นแร่ไหม น่าจะเหมืองแร่แหละ ยังไม่ได้ทำใน EP นี้แน่นอนนะ ดูทรงละ อันนี้โรงรีดนม โรงรีดนมวัว อันนี้เป็นโรงเลี้ยงสัตว์ โอเค อันนี้ขนาดกลางนะคะ ดังนั้นสร้างได้ โอเค เงินหมดแล้ว ข้าวสาลี เปลี่ยนเป็น ข้าวโพด โอเค ตอนนี้ประชากรก็อยากอยู่ในเมืองของเราเยอะอยู่นะ เกินครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะสร้างดีไหม สร้างอีก แต่ถือว่ารถยังไม่ติดนะเนี่ย เป็นผังเมืองที่รถไม่ติดแบบงงๆอะค่ะ ปกติติดแล้วนะ เอาจริง โอเคเนาะ งั้นเราจะมาสร้างแถวนี้แล้วกัน เป็นเมืองความหนาแน่นสูง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปสร้างโซนการค้าเนาะ เอาไว้แถบนี้เลยดีกว่า โอเค แล้วก็จะมีออฟฟิศอีก ออฟฟิศเอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้เงินก็บวก 4,000 นะคะ ก็คือเยอะมาก เดี๋ยวมาสร้างเป็น อันนี้ สวนสาธารณะ สร้างไป สร้างตรงไหนดี โอเค โหยเงินเยอะมากเลย งั้นเราจะมาทำเป็นเหมืองแร่ดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำไปทางไหนดี ดูก่อน อัพขยายไปทางไหนดี ขยายไป ตรงนี้ดีไหมอะ หรือว่าข้างบน หรือว่าทางนี้ ทางนี้กับทางนี้ เอาทางไหน ทางไหน งั้นขยายมาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ขยายมาอีก อ่ะ โอเคพอ 4 บล็อก ตรงนี้จะทำเป็นเหมืองแร่นะคะ เอ้ย น้ำมันนี่ ตรงนี้น้ำมันงั้น ตรงนี้เป็นเหมืองแร่แล้วกัน มอดตัวนี้ดีมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็มอดเนาะ อ่ะ เราเปลี่ยนให้เป็นเหมืองแร่กัน โอเค เดี๋ยวดูทรัพยากรก่อน โอเค ตรงนี้เป็นเหมืองแร่ เดี๋ยวเราจะสร้างกัน โอเค ตอนนี้ประชากรเราได้ 10,000 คนแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นรางรถไฟเนาะ เกี่ยวกับรถไฟมา โอเค แล้วก็มีเขื่อนด้วย เดี๋ยวเรามาสร้างต่อกันดีกว่า ได้เงินมาเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้ งั้นจะสร้างถนนเลยแล้วกัน ถนนใหญ่ รถเริ่มติดละ โอเค ตอนนี้เราจะเร่งสปีดนะคะ เพราะว่าจะสร้างนานมาก โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้สร้างถนนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างเป็นโซนอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะคะ ตรงนี้อ่ะ มาดูถนนของเราก่อน โอเคไหม คือซับซ้อนมากเลย ฉันต้องการแบบเลิศๆปังๆเนาะ ต้องการแบบรถไม่ติด 100% ประมาณนั้น ถึงมันจะแบบสิ้นเปลืองเงินก็ตามนะคะ เราอยากได้แบบเลิศๆอ่ะ ซึ่งสร้างนานมากนะคะ เกือบชั่วโมงหนึ่งพอไหม ประมาณ 30 นาทีได้นะคะ ถนนเส้นนี้อ่ะ ด้วยความปังนะคะ เดี๋ยวเร่งเวลาก่อนดูก่อน โอเค ติดค่ะ ถามว่ารถติดไหม ติดค่ะ โอเค เข้ามาเส้นกลางเนาะ ติดแค่โซนการค้ามั่ง มั้ง ไม่ใช่แล้ว ติดเยอะอยู่เด้อ เอาจริง โอเค โอเค อยู่ โอเค อยู่ ได้อยู่ ติดเยอะอยู่ <laughs> ทำใจ ทำใจ ไม่เป็นไร ทำใจ ตรงนี้ ทางไหนเนี่ย ลืมเปลี่ยนเส้นทางเนาะ โอเค โห ถนนแบบเดิมไม่ติดนะเนี่ย ถนนเนี้ยติดกว่าเดิมอีก เฮ้ย มันยังช่วงแรกๆ โอเค เราจะไปทำโซนนี้กันนะคะ เป็นโซนเหมืองแร่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ต้องสร้างเป็นอาคารบริหารจัดการเหมืองแร่ก่อน โอเค แล้วก็เหมืองแร่ขนาดเล็ก เอาขนาดเล็กไปก่อนนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โรงงานอะไรเนี่ย โรงงานสีบดแร่ เขาต้องการไฟฟ้านะคะตอนนี้ ดังนั้นเราจะไปลากสายไฟมาจากเมืองหลักเรา โอเค แล้วก็ต้องการน้ำเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องสูบน้ำเพิ่มนะเนี่ย น้ำไม่พอ สัก2พอไหม อ่ะ โอเค เขาต้องการอะไรต่อ โรงเก็บทราย เดี๋ยวกู้เงินมาก่อน มาซื้อโรงเก็บทราย โห ใหญ่มาก โอเค ตอนนี้ก็คือรอนะคะ เดี๋ยวมาทำเป็นอุตสาหกรรมธรรมดากัน สร้างบ้านให้เขาสักนิดนึง แล้วก็สวนสาธารณะเนาะ สักนิดนึงให้น่าอยู่ อ่ะ โอเค เป็นไงบ้าง รถไม่ติดใช่ไหม โอเค รถไม่ติดนะคะ ไม่ค่อยติด โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้Kanya Gamerด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ